สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วกับ Python the Series นะครับซึ่งวันนี้ Python the Series ก็เดินทางมาถึง EP ที่7และก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ EP ในวันนี้มีชื่อว่าการประยุกต์ใช้ในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับการประยุกต์ใช้โค้ด Python ในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์การสร้างแผนภูมิ การใช้งานประยุกต์ในด้านวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์เราจะเขียนโปรแกรม Python ให้แสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบของแผนภูมิหรืออื่นๆได้เราจะนำไปใช้ในการตรวจสอบข้อมูลหรือวิเคราะห์การทำงานต่างๆได้โดยเราจะใช้โมดูลเช่นนำ p y สกิ p y m a t p พอ t ลิฟและ p y l a b ซึ่งสามารถได้ใช้งานด้วยคำสั่งดังต่อไปนี้ข้างล่าง ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการสร้างแผนภูมิทางซ้ายคือโค้ดตัวอย่างที่เราใช้พอดค่าในการสร้างแผนภูมิรอบนี้ส่วนทางขวาก็คือผลลัพบในบรรทัดที่2เราแทนค่าในฟังก์ชัน arrange ตั้งแต่ลบหถึงหเพื่อพอดจุดโดยแทนค่าเป็นตัว x ในบรรทัดที่5เราจะแทนค่าตัว y เท่ากับตัว x ยกกำลังสองจากนั้นเรา,เาค่าทั้งตัว x และตัว y มาพอดกราฟ จอกมาตามภาพทางขวาโค้ดตัวอย่างต่อไปจเจ่นได้ว่ากราฟผลลัพธ์ของโค้ดนี้มีความละเอียดมากกว่าโค้ดที่แล้วมีการแสดงเส้นน้างอิงมีการแสดงสัญลักษณ์ในแนวแกน x ในแนวแกน y สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาคือค่าตำแหน่งที่3ของฟังก์ชัน a r r a เรนหรือค่าสเต็ปหรือก็คือค่าความละเอียดต่อจุดค่าความละเอียดต่อจุดนี้ยิ่งมีค่าน้อย ก็ยิ่งมีผลทําให้กราฟมีความละเอียดมากขึ้นเพราะว่าระยะห่างระหว่างจุดมีความน้อยลงทําให้เส้นกราฟมีความละเอียดมากขึ้นในโค้ดบรรทัดที่9ก็คือการเขียนให้มีการแสดงเส้นตารางอ้างอิงเพื่อให้เราสามารถสังเกตค่าบนกราฟได้ง่ายขึ้นในบรรทัดที่10และบรรทัดที่11ก็คือโค้ดที่เขียนให้แสดงสัญ,ญลักษณ์ บนแนวแกน x และแนวแกน y ต่อไปนี่คือเส้นกราฟนี่คือเส้นกราฟของโค้ดก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่ามีความละเอียดน้อยกว่าเพราะไม่ได้ไม่ได้ใส่ค่าสเต็ปและไม่มีเส้นอ้างอิงทำให้สังเกตได้ยากว่าค่าบนแนวค่าบนเส้นกราฟอยู่ในแนวอยู่ในช่วงไหนมีค่าเท่าไหร่ทำให้สังเกตได้ยาก เมื่อเปรียบเทียบกับโคตต้ดตอนนี้จะเห็นได้ว่าสามารถสังเกตได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นเพอเพิ่มค่าสเต็ปเข้ามาต่อไปจะเป็นตัวอย่างการสร้างแผนภูมิมากกว่าหนึ่ความสัมพันธ์จะเห็นว่าผลลัพธ์ของโค้ดนี้จะมีการแสดงเส้นความสัมพันธ์ขึ้นมา2เส้นก็คือเส้นของ y 1และ y 2 ต่อไปในด้านคณิตศาสตร์และสถิติการใช้ประโยชน์ในด้านคณิตศาสตร์และสถิตินั้นสามารถทําได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการแจกแจงคะแนนหรือคํานวณค่ามีนหรือค่าเฉลี่ยมัธยาฐานหรือมีเดียนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือคือ standard deviation ไปจนถึงการตัดเกรดต่อไปจะเป็นตัวอย่างการแจกแจงคะแนนด้วยโค้ด Python โค้ด y t h o n นี้จะอ่านค่าจาก Datatext จากนั้นก็นำค่าไปพอดในกราฟทางขวาต่อไปจะเป็นการใช้งานเพื่อหาค่าเฉลี่ยค่ามัตรฐานและค่าความเบีเ่ยงเบนมาตรฐานจากนั้นเราก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกันแต่เราจะเพิ่มเงื่อนไข if elif แล้วก็ e l s e เข้าไป เพื่อใช้ในการตัดเกรดจากฐานข้อมูล Data Tech ที่เรามีซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้เหมือนกับภาพทางขวาต่อไปด้านวิทยาศาสตร์การใช้ประโยชน์ในด้านวิทยาศาสตร์นั้นส่วนใหญ่ใช้เพื่อทำการพิสูจน์หรือทำการทดลองเพื่อหาค่าที่ต้องการจากสมการหรือทฤษฎีที่ไม่สามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้การใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่รวดเร็วและเห็นผลได้ชัดเจน อาทิเช่นตัวอย่างการเพิ่มขึ้นของแบคทีเ r ียโดยโค้ดตัวอย่างนี้จะแสดงถึงอัตราการเติบโตของแบคทีเ r ียต่อชั่วโมงภายใน24ชั่วโมงโดยบรรทัดที่5ากำหนด f o r l ล op ในเลนส์25ก็คือตั้งแต่0ถึง24เป็นตัวแทนของช่วงเวลาต่อชั่วโมงจากนั้นก็ให้มันวนลูปทบค่าไปเรื่อยเพื่อแสดงค่าการเติบโตของแบคทีเ r ียตามผลลัพธ์ทางขวา ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการตรวจสอบหมู่เลือดโดยโค้ดนี้จะทำการให้เราใส่ตัวอักษรตามหมู่เลือดลงไปอาทิเช่น A, B, AB, O เพื่อจับคู่หมู่เลือดที่มีความเป็นไปได้2ค่าอาทิเช่นผลลัพธ์ทางขวาที่ใส่ค่า A ของแทนแทนของหมู่เลือดของฝั่งพ่อ และ AB ของหมู่เลือดของฝั่งแม่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ก็จะมี B O A A A, A B A O และผลลัพธ์ที่สองถ้าใส่แทนหมู่เลือดของพ่อเข้าไปว่า O แล้ว Enter หมู่เลือดของฝั่งแม่เป็น B ก็จะมีผลลัพ์ที่เป็นไปได้ของหมู่เลือดก็คือ B O และ O O ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Python the Series ใน EP สุดท้ายถ้าหากว่าคุณผู้ชมถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทาง t s r ได้ผลิตคอนเทนต์คุณภาพดีๆอย่างนี้ออกมาอีกสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ